สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพง สุขุสุขคนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ น้อยหนึ่งก็ไลฟ์สด น้อยหนึ่งก็มีคลิปนะคะ มาทักทายกัน มาฝากมาต้อนพี่น้อง เพราะว่าย่านพี่น้องลืมพี่น้อง <laughs> ย่านพี่น้องลืมดีเจพี่น้องเอ้ยนะ ในมื้อที่บ่ได้ไปถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้ไปถ่ายคลิปทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะมื้อนี้เพิ่นทำการแสดงที่โคราชพี่น้อง โรงเหล้ามิตรภาพอำเภอเมือง นครราชสีมา ทางโคราชเนาะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ พี่น้องไปม่วนซื่นกัน แต่ได้ยินว่า โอ้ย โต๊ะถูกจองเต็มพี่น้อง บ่เป็นหยังโต๊ะเต็ม พี่น้องไปเบียดเสียดไปยืนเอาพี่น้อง <laughs> ไปหน้างานเลยค่ะ ไปหน้างานเลย จั่งใดเพิ่นก็ให้เขาไปเบิ่งนำกันนั่นล่ะเนาะ เออ กับเบียดเบียดกันเบิ่งพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเนาะ ฮักแพงก็อยากม่วนซื่นนำกัน ไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ ไปโลด แม้ว่าโต๊ะเต็มแล้ว อ่า บ่ได้โต๊ะก็บ่เป็นหยังพี่น้องยืนเอา ยืนเอาไป จั่งใดเพิ่นก็จะให้เขาไปเบิ่งอยู่ดอกไป พี่น้องค่ะ ไปม่วนซื่นทั้งนั้น แล้วก็ส่งข่าวกันคือว่าเนาะ พี่น้องคะสาวน้ำยืนเบิ่งคลิป อ่า ก่อนหน้านี้ก็มีคลิป อ่า อีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับทีมงาน อ่า กับพ่อกับแม่เนาะ กับพี่หมอนอิง อ่า ช่างแต่งหน้า พ่อ พ่อ พ่อเอกแม่หน่อย อ่า เดินทางไปนำกันแวะกินข้าว แวะกินข้าวกะสะออนกะออนซอนพี่น้องเอ้ยแวะกินข้าวกะเขาเจ้ากะทักเนาะ เออ เอฟ ซี กะทักพู้นอยากดาราว่าซั่นนะคะ <laughs> ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปกับดาราว่าซั่นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นซุปตาร์เป็นดาราแล้วล่ะ แต่ว่าจักสิฮู้เจ้าของหรือบ่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าเจ้าของดังส่ำใด เป็นซุปตาร์ส่ำใดคือว่าเนาะ แต่จุดหนึ่งอ่า ที่พี่หมอนอิงคุยกันกับแม่หน่อยแม่หน่อยว่าเว้าสู่ฟังน่ะพี่น้อง เว้าถึงมื้อคลอดซุปตาร์เฮานี่ติพี่น้องค่ะ เว้าถึงมื้อคลอดอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่าคลอดอยู่โรงพยาบาลภูมิพลว่าซั่นอยู่กรุงเทพมหานครเนาะ อีหล่ามื้อคลอดน่ะเฮาฮู้อยู่ว่าอีหล่าเกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแม่นบ่คะพี่น้อง วันพฤหัสบดีเนาะ แต่ว่าแม่หน่อยเนี่ยเพิ่งเว้าให้ฟังนี่ล่ะสาวน้ำยืนก็เพิ่งเพิ่งได้ฟังจากคลิปนี่ล่ะพี่น้องคะคลิปนาทีคลอดอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องคะแม่หน่อยว่าอ่าคือเว้าถึงเลือดเนาะพี่น้องแม่หน่อยบ่อยากกินบ่อยากกินลาบลาบดิบเว้าง่ายๆลาบลาบก้อยก้อยดิบอ่าใส่เลือด เพราะว่าแม่หน่อยเว้าถึงว่าแม่หน่อยตกเลือดแม่หน่อยเสียเลือดหลายนะคะ ในมื้อคลอดอีหล่าอุ๋งอิ๋งคลอดธรรมชาติ แต่ว่าอีหล่าน้ำหนักโต สี่พันสองร้อย กรัมพี่น้อง เว้าก็เว้าเนาะ สี่พันสองร้อย กรัม ถ้าเป็นน้ำหนักที่เฮาเว้ากันนี่ก็คือ สี่กิโลกับอีกสองขีด ป๊าดพี่น้อง คนอีหยังมันคือผู้ใหญ่แท้ บัดที่คลอดออกมาแล้วตอนนี้คือจังผู้น้อยๆนึงแม่นว่า แต่น้ำหนักแรกคลอดนะพี่น้อง สี่พันสองร้อย กรัม ข่าวดีคือคลอดมามื้อนั้น ประกันสังคมให้รางวัลเลยพี่น้องเห็นบ่ ได้รับรางวัลตั้งแต่มื้อแรกคลอดได้พี่น้อง ได้กระติกน้ำร้อน แม่น้อยว่าได้เงินนำว่าซั่น เพิ่นให้เนื่องจากว่าน้ำหนักแรกคลอดหลาย ได้รางวัลพี่น้อง ได้ข่าวดี ได้รางวัลตั้งแต่มื้อแรกเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นตะลุตนอันแม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยสลบไปสองมื้อ เสียเลือดหลายว่าซั่น แล้วก็เย็บแผลเนาะ หลังจากแผลคลอดแม่นบ่ อ่า แผลคลอดเย็บแล้ว ก็คือสิแม่นรกออกบ่เบิดหรือจั่งใดแม่น้อยว่า เพิ่นเอารกออกเย็บอีก เย็บสองรอบพี่น้อง เย็บสองรอบสลบไปสองมื้อ ตื่นขึ้นมา บ่ทันได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คุณหมอพยาบาล บ่ทันกล้าเอามาให้เบิ่ง ย้านแม่น้อยรับบ่ได้ อ่า รับบ่ได้ แม่นบ่คะ ย้านแม่น้อยคิดหลายจั่งซี้เนาะ แม่น้อยว่า แต่ว่านี่ล่ะพี่น้องคะ จุดกำเนิดซุปตาร์พี่น้อง บ่ธรรมดาเนาะ เพราะว่าคนมีบุญมาเกิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ น้ำหนักกะ สี่พันสองร้อย คลอดมา ได้รับรางวัลทันทีพี่น้องคะ ป๊าดเนาะ แล้วซุมื้อนี่มีรางวัลซุมื้อ แม่น้อยจับเงินซุมื้อ เพราะว่าได้จับ ได้จับเงินตั้งแต่มื้อซุปตาคลอดพี่น้อง มื้ออีหลาคลอด บางทีล่ะเนาะ ประกันสังคมให้รางวัลว่าซั่น น้ำหนักโตหลาย สี่พันสองร้อย ได้กระติกน้ำร้อนนำ เห็นบ่ ให้ ให้โชค ให้ลาภแม่หน่อยตั้งแต่มื้อแรกคลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ให้โชคให้ลาภตั้งแต่มื้อแรกคลอด สาวน้ำยืนได้ฟังแล้วก็อู้เนาะ บ่ บ่ได้มาง่ายๆ คือว่าเนาะ เราก็ความห่วงใยความฮักที่แม่มีต่อลูกคือแม่หน่อยว่า เป็นไผก็คือกันพี่น้อง บ่ว่าสิใหญ่ขึ้นมาส่ำใดส่ำใดก็ตาม ห่วงตลอด ฮักตลอด คือจั่งเฮานี่ขนาดสาวน้ำยืนเนี่ย อายุจนฮอดซุมื้อนี่ พ่อแม่ก็ยังฮักยังห่วง คือห่วงลูกก็ห่วงคือเก่า เฮาก็มีลูก เฮาก็ห่วงลูกคือกันนะคะ ก็แบบนั้นเลย ได้ยินได้ฟังกันเลยว่า อ้าว เว้าสู่กันฟังพี่น้องคะ เห็นบ่ จุดกำเนิดจุดเกิด อ่า ซุปตาว่าซั่นเนาะ คลอดโรงพยาบาลภูมิพลเด้ค่ะพี่น้อง ตอนนั้นแม่น้อยก็น่าจะอยู่ทางกรุงเทพเนาะทำงานอยู่ทางนั้นแม่นบ่คะเพราะว่าเพิ่นเว้าในคลิปเฮาก็ฟังมาแบบนั้นเนาะค่ะก็เพิ่งได้ฮู้ได้เห็นนี่ล่ะพี่น้องค่ะก็เลยว่าเอ้าเว้าสู่กันฟังเอามาเว้าสู่กันฟังอีกเทื่อนึงเนาะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้โชคแม่ตั้งแต่แรกคลอดเลยคลอดขึ้นมากะมีรางวัลตั้งแต่มื้อแรกเลยนะคะก็คือเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินนี่ล่ะพี่น้องเนาะเกิดมาเป็นซุปตาร์นี่ล่ะพี่น้องค่ะไปพี่น้องไปเบิ่งซุปตาร์เด้อค่ะเด้อไปออนซอนนำกันอยู่ทางโคราชพุ่นโรงเหล้ามิตรภาพอำเภอเมืองโคราชนะคะไปม่วนซื่นกันสาวน้ำยืนก็จะติดตามเบิ่งนี่คือกันนี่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 ติดตามทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันไลฟ์สดนี่ล่ะเนาะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโออยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ว่าย้าน
ย้าน
สิบ่อยากกินลาบเลือด
กินแซ่บคือเก่า
ยืนอยู่มันไหลลงขาท่วมไปเลยเพิ่นพยาบาลแล่นมา
หมายถึง อันนี้คือเย็บปิดแผลแล้วมาจ้ะแต่ว่าเลือดมันไหล
แต่เลือดมันไหล
วายเล่าประสบการณ์ การคลอดน้องอุ๋งอิ๋ง เอ้ย
คลอดออกมามันก็เลยคือลิงเลย อืม
คลอดยากหลาย
มันก็เลยคือลิง
แม่หน่อยเล่าสู่ฟังว่าอุ๋งอิ๋งในท้องโตใหญ่แฮงเลยจ้ะพี่น้องโตใหญ่แฮงสี่โลสองน้ำหนักแรกคลอดแม่นบ่จ้ะน้ำหนักแรกคลอด
ถามประวัติได้ที่โรงพยาบาลสายไหมมันน่าสิยังมีประวัติอยู่ดอกประวัติจริงๆโรงพยาบาลภูมิพล
คลอดสี่โลสอง โรงพยาบาลภูมิพลคือผ่าคลอดแม่หน่อยบอกว่าแม่หน่อยสลบไปสองมื้อเลยเสียเลือดหลายตกเลือดพร้อมคลอด
คลอดเองไหนบ่ได้ผ่า
เอาบ่
เออคลอดเอง
คลอดเองได้ผ่าได้ผ่าเอาโรคออกอีกว่ามัน
อันนั้นรอบสองนั่นคือเพิ่นเย็บแล้วเพิ่นเย็บแล้วเพิ่นก็เอาไปเข้าห้องไปเอาโรคออกอีก
อ๋อรอบสอง โอ้
คือเย็บสองรอบอ่ะ
คือปกติคลอดปกติการทำคลอดนะคะคุณหมอเนี่ยจะต้องเย็บปิดช่องคลอดให้ก็บ่แม่นปิดเลยดอกก็เย็บขึ้นมาให้มันเป็นปกตินั่นแหละเพราะว่าตัวใหญ่แฮง
ไปว่าไปว่า
อยาก ญาติ
มันออกมามันคือน้อยคือจริง
ออกมาผู้หน่อยค่ะ ทั้งที่ อยู่ในท้องตัวใหญ่แฮง
แม่ได้เงินประกันสังคมเงิน พอดีว่าเด็กน้อยตัวใหญ่เนาะ
อ๋อ
ได้
ถ้าถ้าตัวใหญ่แม่จนแม่จนได้เงิน
ได้รางวัลจากประกันสังคม ได้กระติกน้ำร้อนอันหนึ่ง แล้วก็ได้เงินอีก
อ้าได้รางวัลแต่เกิดเลยอ่ะ
ตอนนั้นใช้ประกันสังคม
สุดยอดอ่ะ โคตรเท่
แต่ว่าหมอบ่เอาอุ๋งอิ๋งมาให้เบิ่ง
หมอบ่ให้แม่เบิ่ง
ลูกบักหลายมื้อหนึ่ง
คือ
ฮะ
แม่รับไปสองมือแล้วยังบ่พอ ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้พ้อหน้าลูกอีก
ว่าเพิ่นย้านเพิ่นย้านแม่น้อยคิดหลาย
ย้านแม่หน่อยเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดย้านเครียดย้านรับลูกบ่ได้
อืม เพิ่นเลี้ยงไว้ให้มันกินนมผงมาตั้งแต่เกิดเลยอะ
กินนมผง แม่รับเด้
ไม่ได้กินนมแม่เลย พอออกมามาอยู่ไฟอยู่ไฟก็ น้ำนมก็น้อยก็ให้กินนมแม่ได้ประมาณ สองเดือนสามเดือนนี่ล่ะก็นมน้ำนมมันก็เบิดเนาะ
น้ำนมมันเบิดไปอีก
มันนี่ก็กินนมผงมาเลยบัดนี้
กินนมชงต่อ
แม่นมันก็เลยดื้อ
เอา กินนมชงนี่ดื้อ
ดื้อ ห้ามกินนม
ห้ามกินนมชงนะพี่น้อง
ดื้อ
ให้ลูกกินนมแม่ดีที่สุด